ครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนยางนอกเนี่ยครับยางนอกรถมอเตอร์ไซค์3ล้อพ่วงข้างเนี่ยนะครับ รถคันนี้เขาไว้ขนขนุนส่งตลาดนะครับเจ้าของเขาบอกว่าเห็นสภาพอย่างนี้หาเงินให้เขาได้มาหลายล้านนะครับดูครับสงสัยจะพูดจริงครับผมดูครับขนาดดอกยางหน้ายังล้านแล้วครับเนี่ยไม่มีดอกเลยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ